สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
กับรายการสดๆนะคะ ZAAB TODAY ค่ะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ
ครับผม
เผลอแพรบเดียววันนี้วันศุกร์อีกแล้วเต๋อ
อ้าว วันสุดท้ายของการทำงานของสัปดาห์นี้นะฮะทุกคนก็น่าจะยิ้มกัน
ใช่ค่ะอ่ะ ถูกต้องรุ่งขึ้นก็เสาร์อาทิตย์แต่วันนี้นอกจากจะเป็นวันศุกร์ที่ทุกคนจะได้ยิ้มเพราะพรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวแล้วเนี่ย
ครับผม
รอลุ้นเลขกัน
อา
อีกสักครู่เดียวเท่านั้น
เอา เอาวันนี้เหรอ
วันนี้สิ
อา แสดงว่าอาจจะมีใครเป็นเศรษฐีวันนี้หรือเปล่า
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิเอ
อา อันนั้นน่ะสิอา
ออ่ะก่อนจะเป็นเศรษฐีกันก่อนที่จะหยุดพักผ่อนกันนะคะมาฟังเรื่องราวแซ่บๆของเราก่อนวันนี้ก็มีเรื่องมาเตือนภัยกันก่อนเลยนะข่าวแรกต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆหลังๆเนี่ยเรารายงานกันเรื่องของไฟไหม้สายไฟ
ครับผม ครับผม อืม
ไฟดูตู้น้ำบ่อยนะ
บ่อยนะบ่อยอยู่นะ
เกิดอีกแล้ว
เออ
อันนี้ไฟไหม้ตู้บริเวณที่นั่งรอรถประจำทางอะค่ะ
โอ้โฮ
อ่ะมีภาพเป็นเรื่องน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ
มีเด็กชายคนหนึ่งค่ะอายุเพียงสิบเอ็ดขวบเท่านั้นนั่งรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถคุณผู้ชมค่ะซึ่งในลักษณะเนี่ยก็แหมคนนั่งรอรถก็นั่งพิงพิงชิวๆอะเนาะเขาก็เอาข้อศอกซ้ายเนี่ยไปเท้าบริเวณตู้ไฟฟ้าค่ะแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเกิดไฟดูดเอ้ย
อืม
จังหวะไฟดูดคนเราเป็นไงสะดุ้งอะสิ
สะดุ้งสิโอ
เด็กคนนี้สะดุ้งเหมือนกันคุณผู้ชมแต่จังหวะสะดุ้งเนี่ยมือเขาสะบัดนิ้วไปฟาดกับเหล็กหรืออลูมิเนียมที่เป็นส่วนประกอบของตู้นะคะ
้ ครับ โอ้โฮ ครับ ๆ
เนี่ยนะคะป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งนะคะต้องบอกว่าโอ้โห เป็นภาพที่ค่อนข้างเป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่ามีความทรุดโทรมเห็นไหมเต๋อคุณผู้ชมค่ะนี่คือป้ายรถประจำทางปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
อืมครับๆ แล้วมันมีไปมีตู้ไฟอยู่ตรงบริเวณที่จุดรอรถเมล์ได้ยังไงอะ
กรุงเทพ เชื่อว่าทุกๆจุดที่มีป้ายรถเมล์ก็น่าจะมีหลายๆจุดที่มีแบบนี้เต๋อแต่ว่าความสมบูรณ์น่าจะดีกว่านี้แต่จุดเนี้ยตามภาพคุณผู้ชมเห็นไหมคะจะมีความเก่าทรุดโทรมมีการขีดเขียนพ่นสีจนดูสกปรกไปหมดเลยนะคะและตู้เนี่ยเห็นไหมฝามันถูกเปิดออก
ครับๆอืม ครับ ครับ
อ่ะอันตรายมากๆเลยนะคะเหตุเกิดวันนั้นน้องคนนี้โดนประมาณตอน
อืม
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะชื่อว่าน้องชอน
ครับ
อายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชมเขามากับคุณย่าเนี่ยเด็กคนนี้แหละค่ะ กำลังนั่งรอรถเมล์เพื่อจะกลับบ้านนะคะบังเอิญนั่งแล้วก็เพลินๆนะเนาะเอาศอกไปเท้าบริเวณตู้ไฟจากนั้นรู้สึกว่าเหมือนมีไฟดูด
อืม ครับ
น้องตกใจอะสิ
เออ
ก็เลยสะบัดแขนนิ้วก้อยซ้ายค่ะไปถูกสแตนเลสของตู้ตู้ไฟฟ้าเนี่ยบาดนะคะ
โอ้โฮ
ตอนนั้นโชคดีมีพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยผ่านมาคุณย่าเลยบอกว่าพาหลานไปส่งโรงพยาบาลหน่อยค่ะก็เป็นช่วงเย็นนะรถก็ติดกรุงเทพเข้าใจเนาะและสุขุมวิทด้วยกว่าจะถึงโรงพยาบาลคุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์แล้วนะ
ครับ อืม อา
สามสิบนาทีด้วยกัน
โอ้โฮ
มาถึงคุณหมอก็ผ่าตัดก็ตรวจเลยว่าเอ็นขาดไหมนะคะเพราะภาพแผลก็อันตรายเหมือนกันนะสรุปเอ็นไม่ขาดค่ะคุณผู้ชมแต่เส้นประสาทเสียหายบางส่วนหมอก็เลยต้องให้พักฟื้นดูอาการหนึ่งเดือนนะค่าใช้จ่าย
ครับ
แปดหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โฮ แล้วอย่างงี้ใครจะรับผิดชอบ
อันนั้นน่ะสิคะทีนี้เป็นข่าวเป็นอะไรออกมากทมต้องเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะโดยนายวิษณุทรัพย์สมพลนะคะเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะเปิดเผยว่าไปตรวจสอบแล้วพบเบื้องต้นนะว่าตู้ไฟฟ้าเนี่ยไปตรวจไม่มีไฟรั่ว
ครับ ครับ อา
อืมก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเหตุเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งรวมทางรวมถึงเมื่อก่อเหตุตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะไปตรวจตู้ไฟฟ้าป้ายรถเมล์ทุกตู้เลย
ครับ อืม ครับครับ
ในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะ
อืม
ซึ่งจะดูว่ามีที่ไหนชำรุดหรือไม่นะคะแล้วก็จะปรึกษากันสิจะมีการนำวัสดุอื่นๆที่ปลอดภัย
ครับ
ไม่แบบมีการบาดไม่มีความคมอะไรเนี้ยมาเปลี่ยนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยดีหรือเปล่านะคะ
อืม นะฮะ
แต่ไปตรวจบอกว่าไม่มีไฟรั่วแต่เหตุเกิดขึ้นแล้ว
อืม ใช่
ทางกทมก็เลยบอกว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับค่าใช้จ่าย
นะคะ เรื่องค่ารักษาพยาบาลของคนเจ็บทั้งหมดเลยตัวคุณพ่อเขาก็เปิดเผยว่าสบายใจละ
อาครับ ครับ ครับ
พอมีคนของกทมมาเยี่ยมน้องก็สบายใจแล้วเพราะเชื่อว่าน่าจะแบบก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะแยะมากมาย
อืม ครับครับ
เนาะก็มานั่งรอรถเมล์แล้วไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นก็ขอบคุณที่เข้ามารับผิดชอบแล้วก็ฝากด้วยเราอ่านเรื่องนี้กันบ่อยมากไฟไหม้สาย่ไฟไฟดูดในหลายๆจุดนะคะถ้ามีเวลาว่างเนาะเอาเวลาว่างแบบเออประชุมงานกันแล้วก็มาตรวจตามจุดต่างๆเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ๆอืม ครับ ใช ครับ อืม ใช่เพราะว่าก็อย่างที่คุณชมพู่บอกว่าก็มีหลายจุดที่มันเป็นจุดรอรถเมล์แล้วก็จะมีตู้ไฟแบบนี้ซึ่งบางตู้เองเนี่ยมันก็ชำรุดหรือว่าบางตู้เองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเอ่อส่วนที่จะมาปกปิดหรือว่าป้องกันไม่ให้คือใกล้กับสายไฟ
ค่ะ อืม พอมันเปลือยออกอ่ะเออมันก็อันตรายถ้ามีปกปิดมิดชิดมีแบบกุญแจล็อก
พูดง่ายๆอืม ครับ
อ่ะมันก็ยังโอเค safety หน่อยเนาะแล้วบางจุดเราก็เห็นบ่อยเนาะแหมเมืองไทยแหมเด็กกราฟฟิตี้เยอะเหลือเกินก็จะมีการพ่นการแบบทำให้เสื่อมโทรมแล้วก็ทรุดโทรมในบางจุดนะคะก็ช่วยช่วยกันสอดส่องดูแลเนาะ
ครับ เออ เออ นะฮะ ครับ นะฮะ
นะคะ
อ่ะ เรื่องต่อมาครับผม คราวนี้มากันที่เรื่องของอุบัติเหตุทางน้ำบ้างดีกว่ารายการเรา
โอ้ไม่ค่อยได้ยิน
อุบัติเหตุทางการถนนเนี่ย หรือว่าจราจรบนถนนเนี่ยเยอะนะฮะ
เยอะ ใช
แต่ว่าจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็เคยเล่าเรื่องของเรือข้ามฟากไป
่
แล้วก็มีเรือหางยาวพุ่งชนทะลุเพดานไป
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าวันนี้ครับผม เมื่อวานนี้เกิดเหตุนะฮะ เรือด่วนเจ้าพระยาถูกเรือโดยสารนะครับ เอ่อนำเที่ยวเนี่ยพุ่งชนบริเวณปากคลองน้อยนะฮะ ก็กรุงเทพกรุงเทพมหานคร ส่งผลทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายรายเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือภาพเหตุการณ์นะครับผมที่เรือท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ เรือนักท่องเที่ยวกำลังแล่นเข้าคลองบางกอกน้อย แล้วก็มีเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยกำลังวิ่งตรงจากท่าเรือสาทรไปที่จังหวัดนนทบุรีครับ ก่อนที่เรือโดยสารนำเที่ยวเนี่ยจะพุ่งชนตรงกราบขวาของเรือด่วนเจ้าพระยา นี่ชนเข้าไปอย่างนี้เลย
อุ๊ย แรงนะ
อ่า นะฮะทำให้ผู้โดยสารบนเรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยได้รับบาดเจ็บไปถึงสี่รายด้วยกันนะฮะเป็นชายสองรายสัญชาติแคนาดาได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและก็ขานะครับแล้วก็หญิงสัญชาติไทยสองรายได้รับบาดเจ็บบริเวณขาแล้วก็แน่นหน้าอกส่วนเรือนำท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีผู้โดยสารอยู่บนเรือนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
หลังเกิดเหตุครับเรือด่วนเจ้าพระยาที่ถูกชนเนี่ยก็นำเรือมาจอดที่บริเวณท่าเรือเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะฮะเพื่อลำเลียงผู้บาดเจ็บเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลศิริราชเพราะว่าน่าจะใกล้ที่สุดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าเนี่ยก็ดำเนินการยึดใบขับขี่เลยผู้ขับขี่เรือทั้งสองฝ่ายนะฮะแล้วก็ได้รับมอบหมายให้เรือทั้งสองลำเนี่ยไปเก็บที่อู่นะครับเนื่องจากต้องเร่งเคลียร์แม่น้ำเจ้าพระยาเพราะเดี๋ยวจะมีพิธีซ้อมนะฮะพระราชพิธีและจะได้สอบสวนเพื่อสาเหตุดำเนินคดีต่อไปด้วยโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากเหมือนกันเพราะโดยปกติแล้วครั้งที่แล้วที่เราพูดกันเนี่ยเราก็บอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจริงๆมันกว้างนะ
ตอน ใช่ แล้วตอนแรกเราจะถามว่าตกลงใครผิด เพราะว่าถ้าบนท้องถนนทางตรงทางหลัก
อ้าว ครับ
มักจะถูกต้องใช่ไหมแต่เรือล่ะ
แต่พอ พอมันอยู่ในน้ำปุ๊บ
พอในน้ำทางตรงเขาก็มีเรือข้ามฟากเขาก็มีทีนี้พอเต๋อสรุปว่ายึดทั้งคู่แสดงว่า
อ้าว ยืดทั้งคู่
ผิดทั้งคู่น่าจะประมาทร่วม
อืม
อืม
นะฮะโอ้โหแต่ว่าภาพที่ชนนี้ก็ดูรุนแรงเหมือนกันนะฮะ
มันหักหลบไม่ทันแล้วเนาะจังหวะนั้น
อืม หักหลบไม่ทัน
จังหวะใกล้ขนาดนั้น
ก็รุนแรงจนถึงทำให้มีผู้บาดเจ็บถึงสี่รายด้วยกันนะนะฮะอืม
ค่ะ ผู้โดยสารก็บางทีก็โมแต่ชมวิวอะเนาะใครจะคิดว่ามาทางเรือแล้วจะเจออุบัติเหตุได้
อืม ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าทางรถทางเรือทางอากาศจะไปเดินทางทางไหนก็
ครับ
ระมัดระวังแล้วอย่าประมาทดีที่สุดนะจ๊ะ
ใช่ ครับผม
อ่ามาที่เรื่องต่อไปแหมมาดูคนเก๋ากันดีกว่าแท็กซี่สายเก๋า
เอาอีกแล้วเหรอ
เก๋าหาเรื่องอะสิ
ช่วงนี้แท็กซี่
<laughs> จริงๆแท็กซี่ดีๆมีเยอะนะ
แท็กซี่น่ารักอะมีเยอะรายการเราก็บอกอยู่นะฮะแต่ว่าแท็กซี่ที่ไม่น่ารักก็มี
ใช่ อืม ก็มีเหมือนกันคนนี้ก็ไม่น่ารักเขาไปกลับรถแต่ไปกลับในจุดที่เขาไม่ให้กลับรถ
ครับ
เอาพี่รปภตามหน้าที่ต้องเป็นยังไงคะก็ต้องเตือนสิพี่ครับตรงนี้ห้ามกลับรถ
อ่า อ้าว
สายเก๋าหัวร้อนลงมาทำไมทำไมปาบเขาให้
อ้าวไปฟาดพี่รปภซะอย่างนั้น
แล้วก็ขึ้นรถไปเลยเอาไปดูภาพกันค่ะนี่ค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าดังย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะในคลิปเนี่ยดูภาพตามไปในนี้กล้องหน้ารถของอีกคันหนึ่งนะ
อ้าว ครับ
เป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลเขียวเหลืองค่ะกำลังยูเทิร์นกลับรถ
อ่า
ก่อนที่โชเฟอร์จะเดินลงมาคล้ายกับใช้มือเนี่ยตีไปที่ศีรษะของรปภของห้างค่ะ
ครับ
มีการพูดคุยกันต่อเล็กน้อยไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนะนะก็เดินกลับขึ้นรถไปเขาเอาภาพนี้มาแชร์มีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมหลายคนบอกเลยนะพี่รปภ ไปแจ้งความเลย
เออ
การกระทำแบบนี้ไม่ถูกต้องดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายได้
ครับ
พร้อมกับเรียกเป็นเงินสดเท่านั้นบอกไม่เอานะขอโทษแบบไหว้สวยเรือกระเช้านี่ไม่เอา
อา
เอาเงินสดเท่านั้นเลยพี่
ครับ
เพราะว่าแท็กซี่นะทำผิดนะไม่ขับรถตามกฎแล้วก็ยังเก๋าลงมาหาเรื่องรปภอีกมีการดูถูกคาดว่าพอตบหัวเสร็จอ่ะน่าจะมีการด่าทอไม่น่าใช่การพูดคุยธรรมดา
อืม อาใช่
ก็น่าจะมีการดูถูกด้อยค่าด้วยนะคะเป็นพฤติกรรมที่แย่มากแล้วก็ไม่สมควรเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อืม แต่ว่า อ่า พื้นที่ตรงนี้เองเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่พื้นที่สาธารณะด้วย หนึ่ง นะครับพี่แท็กซี่ก็อาจจะ
หลังห้างเนาะ
เอ่อ เข้าใจผิดอะไรไปหรือเปล่า
อืม
เออ นะ เพราะว่าพออยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นห้างสรรพสินค้าเองเนี่ย จริง ๆ พี่รปภ. เขามีสิทธิ์ที่จะตักเตือนนะ เพราะว่ามันก็มีกฎระเบียบเหมือนกันสำหรับการจราจรภายในห้างสรรพสินค้านะครับ
อืม ค่ะ
อืม
โอ้บางทีคนไม่ใช่ในพื้นที่อะเนาะเราเห็นเป็นรูเป็นช่องอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้เราก็เข้าไปแต่ทีนี้เวลาเราอ่านข่าวการหัวร้อนเนี่ยก็จะบอกว่าใจเย็นๆ
อืม ครับ
ทั้งสองฝ่าย
เออ
ยิ่งคนไทยด้วยกันเนี่ยจะบอกโอ้ผมไม่ได้ตั้งใจพี่ผมขอโทษอ๋อไม่เป็นไรคราวหน้าระวังนะพี่นะ
อา จบแล้ว
จบไหมจบ
เออนะครับ
อืม
โอ้ อันนี้ก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลย แต่ว่าอย่างไรก็ดี พี่รปภ. ก็อย่างที่คุณชมพู่บอก
ค่ะ
ฟ้องได้นะ
เขาทำหน้าที่อ่า
กรณีแบบเนี้ย อืม
แต่เชื่อว่าพี่รปภถ้าเขาจะฟ้องเขาไปฟ้องแล้วแหละเขาเชื่อว่าน่าจะแบบเอ้าคนเข้าใจผิดแล้วเจอคนหัวร้อนอ่ะไม่เป็นไร
ครับ
เราก็ทำหน้าที่ที่ถูกต้องของเราไป
อืม
แค่นั้น
หรือว่าทางห้างสรรพสินค้าก็น่าจะออกมา เอ่อ ให้การช่วยเหลือ หรือว่าอย่างน้อยก็ อะ นะ
เนาะติดป้ายให้ว่าห้ามกลับรถอะไรก็ว่ากันไป
ครับผม
ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
อะ มาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเล่ากันซ้ำๆ เล่าซ้ำๆไม่พอ เราจริงๆอยากจะบอกว่าเราออกมาเตือนด้วยเรื่องของทางม้าลาย อีกแล้ว
อืม
เล่ากันจนแบบว่าไม่รู้จะบอกยังไงแล้ว คือเล่าจนทุกวันนี้ผมเห็นทางม้าลายนะ คือเป็นสัญญาณจอดเลย
นี่เราเล่ากันตั้งแต่สมัยทางม้าลายจางๆจำได้ไหม
อ่าๆจนตอนนี้
จนเป็นข่าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยม้าลายเริ่มชัด
กรุงเทพมหานครนี่เขาตีทางม้าลายกันใหม่จนชัดเจนชัดแจ๋วแล้วนะ
ใช่ ก็ยังมีเรื่องอีก
ก็ยังมีเรื่องอีกครับผม
อ่า
เออ รถนะฮะ รถกระบะครับผม ชนนักเรียนตรงทางม้าลาย หน้าโรงเรียนเกิดขึ้นอีกแล้ว คุณผู้ชมไปชมคลิปกันก่อนครับ
โอ้ยเสียวไหมอ่ะ
เนี่ย มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งฮะ
โอ้ ยมาเร็วจังโอ้ย
โพสต์คลิปนะฮะ อุบัติเหตุสุดระทึกเลย หลังรถกระบะเนี่ยพุ่งชนนักเรียนนะครับ ขณะที่กำลังเดินทางข้ามม้าลายหน้าโรงเรียน ย้ำนะฮะ หน้าโรงเรียนนะครับผม ในคลิปเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา ขณะนั้นเนี่ยมีกลุ่มนักเรียนยืนรออยู่ริมถนนนะฮะ เพื่อเตรียมข้ามทางม้าลายไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่พอรถเริ่มว่างปุ๊บ ก็มีคนเดินลงไปโบกให้รถเนี่ยหยุดนะครับ ก่อนนักเรียนจะเดินข้ามไป นี่แสดงว่าหนึ่ง เหตุเนี่ยมันเกิดที่หน้าโรงเรียนสองมีคนช่วยลงไปโบกแล้วด้วย
โอ้ย ชนแรงนะเนี่ยรองเท้านักเรียนโรงเรียนนักเรียนกระเด็นเลยอะ
นะฮะ เออ รองเท้านักเรียนกระเด็นเลยนะครับคือพอพี่คนโบกลงไปโบกรถให้หยุดปุ๊บรถกระบะมาจากไหนก็ไม่รู้ขับมาถึงเสร็จปุ๊บก็ชนนักเรียนนะครับที่กำลังข้ามทางม้าลายอยู่จนรองเท้าเนี่ยกระเด็นไปตามภาพเลยคนขับเนี่ยก็เบรกรถนะครับแล้วก็ลงมาดูน้องที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะเคสนี้ ตามเนื้อข่าวเขาบอกว่าโชคดีที่น้องไม่ได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตและคนขับก็ยังลงมาดูแต่ในมองอีกมุมนึงเนี่ยมัน มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเกิดเราไม่อยากจะใช้คำว่าโชคดีเลยเออ นะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเตือนกันอยู่ตลอดว่าทางม้าลายเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อเห็นควรจะหยุดแล้วจุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดหน้าโรงเรียนด้วยที่สำคัญจุดหน้าโรงเรียนแล้วก็ยังมีคนโบกเพื่อให้รถเนี่ยหยุดชะลอเพื่อให้นักเรียนเขาเดินข้ามทางม้าลายเพื่อไปถนนอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ไม่ต้องรีบ เราจะบอกเสมอว่าจริงๆเวลาแค่นาทีเดียวอาจจะไม่ได้เสียเวลา
อืม ครับ
ในการถึงจุดหมายปลายทางมากมายหรอก
ครับ
หยุดจอดให้คนข้ามถนนเอ่ยหยุดชะลอความเร็วให้กับนักเรียนข้ามทางม้าลายอะไรเงี้ยมันอาจจะเสียเวลาแค่นาทีเดียวเท่านั้น
ครับ
เราไปถึงจุดหมายปลายทางก็เวลาใกล้เคียงกันแต่ว่ามันมันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีความปลอดภัยมากกว่าแล้วใจเย็นๆ
อืม ครับ ใจเย็นๆแล้วก็ตอนนี้นะฮะคือนอกจากใจเย็นๆแล้วย้ำเลยนะครับผมว่าเมื่อเห็นทางม้าลายชะลอก่อน
อืม ใช่
ชะลอก่อนดูว่ามีใครหรือเปล่าแต่ว่าจะมีจังหวะหนึ่งคุณชมพู่ที่รถคันซ้ายสมมุติว่ามันมีสองเลนใช่ไหมรถคันซ้ายเบรกปุ๊บคันที่ตามหลังมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเบรกเพราะว่าทางข้างหน้าเนี่ยมีทางม้าลายหรือเปล่าแล้วปาดปาดเสร็จแล้ววิ่งตรงเลยเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยตรงช่วงทางม้าลาย
อืม คือ ค่ะ อ่า จริงๆน่าจะมีจุดไฟแบบให้เห็นชัดๆเลยยื่นไปใหญ่ๆให้เห็นว่าจะถึงทางม้าลายแล้วนะอะไรเงี้ยเออ
ครับ อ๋อ นะฮะ
เนาะบางจุดมันไม่เห็นจริงๆบางทีเราขับรถไปเราก็ยังบอกไหมอ่ะบางจุดเรามองไม่เห็นว่าเป็นทางม้าลายอยู่ข้างหน้า
อืม ครับ
เออ
โอ้แต่โหเมื่อกี้เขียนแคปชั่นตา แล้วก็เบลอบอดหรือยังไงอ่าฮะ
เออแหมอะครั้งหน้าช้าๆนะพี่นะ
ครับ
โอเคอะเรื่องราวต่อไปแหมมิจฉาชีพสมัยนี้มันมาทุกรูปแบบจริง
แล้วมุกเขาเยอะด้วยเดี๋ยวนี้
ๆแล้วเหมือนมีประชุมงานกันตลอดนะว่าเอ้ยอันนี้คนรู้ละ
เออ
เปลี่ยนมุก
อัปเดตเปลี่ยนมุกใหม่
อ่ะอันนี้เริ่มเป็นข่าวดังละเปลี่ยนมุกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันรูปแบบ
เออ ครับ
call center ก็เยอะแยะมากมายอันนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบของมาถึงตามบ้านแล้วนะ
อืม
อยู่ดีๆเห็นคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยบอกว่าขอเข้าไปดูเครื่องกรองน้ำหน่อยแล้วอยู่ดีก็เดินเข้าไปเลยอ่ะไปดูคลิปกันค่ะ
ครับ อืม ครับ
สวัสดีครับ
อะไรอะไร
มาดูแลเครื่องกรองน้ำให้
อะไร ไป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 
คุณอาชูครับผมมาครับ
มาเถอะมาเถอะไม่เอา
เฮ้ยป๋า
อย่าอยู่เข้ามาอย่างนี้ ไม่ให้เข้าคือไม่ให้เข้า
แม่น้อยผมเข้ามา
ไป
สวัสดีครับ
อะไรอะไร
นี่คือเดินเข้าไปในบ้านเลยนะคุณชมพู่
ใช่ค่ะ ดูจากภาพด้านหน้าเนี่ยมีคุณยายกำลังนั่งพักผ่อนแบบนั่งกินลมอยู่นะคะ นี่ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเอามาโพสต์ไว้บอกว่าเนี่ยคุณย่านั่งรับลมอยู่หน้าบ้าน
ครับ
มีชายเสื้อขาวคนนี้อยู่ดีอ้างว่าจะมาดูเครื่องกรองน้ำ
อืม
แล้วก็ขอเช็คเครื่องกรองน้ำให้ฟรี
ครับ ๆ
คุยกันอยู่สักพักหนึ่งมิจฉาชีพก็พยายามเดินเข้ามาในบ้านพอเข้ามาในบ้านก็เจอคุณพ่อนั่งอยู่ ในบ้านแล้วก็เลยทำเนียมขอไปดูเครื่องกรองน้ำหน่อยได้ไหมครับคุณพ่อบอกไปไปตามคลิปเลยไล่ออกไป
อา
<coughs> มีการหาว่าบอกด้วยนะเออคุณพ่อครับคุณย่าอนุญาตให้ผมเข้ามาแล้ว
คือที่พ่อบอกว่าไปเนี่ย ไม่ใช่ให้เข้าไปดูนะ คือไปไม่เอา
ออกจากบ้านไปก็คือไม่อนุญาตให้เข้าบ้านนะคะสุดท้ายต้องยอมถอยออกไปคุณผู้ชมคนเอามาโพสต์เป็นลูกสาวนะคะมาเขียนแคปชั่นเตือนภัยเอาไว้บอกว่า
เออ ครับ อืม ครับ
เดินเข้ามาในบ้านคนอื่นแบบนี้สมควรไหม
อืม
ถ้าคนแก่อยู่บ้านคนเดียวคงจะทำอะไรได้มากกว่านี้ใช่หรือเปล่า
ครับ
ขณะพ่อเราให้ออกไปยังจะบอกว่าให้ใครก็ไม่รู้เข้ามาดูยังอ้างว่าย่าให้เข้ามาอีก
อืม
นี่เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆนะคะคาดว่ามิจฉาชีพคงคิดว่าคุณย่าอยู่บ้านคนเดียว
อืม
เลยตั้งใจจะมาหลอกโดยไม่รู้ว่ามีคุณพ่อเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านด้วย
ครับ
แล้วเจ้าของโพสต์ยังบอกอีกนะบ้านเธอเนี่ยไม่ได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำด้วยซ้ำตอนแรกผู้ชายคนนี้ไม่ได้อ้างคุณย่าคนเดียวอ้างเหมือนมีบุคคลที่สามอ่ะ
ครับ ๆ อา
บอกให้ผมมาเช็คเครื่องกรองน้ำ
ครับ
เอาเพราะต้องยอมรับสมัยนี้บ้านชมพู่ก็ติดบ้านเต๋อติดไปล่ะ
อาติด
หลายๆหลังก็จะมีเครื่องกรองน้ำบางทีก็อ๋อมาเช็คเหรอ
ครับๆ อ้อ
อ่ะเพราะเราก็จะมีการเช็คทุกเดือนเหมือนกันถูกไหม
ครับๆอืม
พนักงานจะมาเช็คเหมือนเป็นการอ้างแต่บ้านเนี้ยเครื่องกรองน้ำก็ไม่ได้ติดแต่เป็นการอ้างจะเดินเข้ามาในบ้าน
ๆ เออ
ก็คิดได้สองแบบเรายังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะ
ครับ ๆ
อาจจะเป็นคนที่มาอยากขายเครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพจริงๆแต่ก็
อืม
ขออนุญาตและมีมารยาทนิดนึงในการเดินเข้าบ้านคนอื่นถูกไหมหรืออีกแบบหนึ่งก็คือคิดน่ากลัวไว้เลยนะ
ใช่ ครับ
มิจฉาชีพแน่นอน
อืมใช่
อาจจะแบบเห็นคนแก่คนเดียวเดินเข้าไปปุ๊บเห็นของมีค่า
ครับ ๆ
ไม่ติดเครื่องกรองน้ำไม่ซื้อไม่เป็นไรหยิบติดไม้ติดมือกลับออกไป
กลับบ้านไป
ก็อาจจะเป็นไปได้
นะครับ
คิดได้สองแบบ
แต่ว่าอย่างงี้อะ คือเจ้าบ้านเขาไม่ให้เข้าอะ แล้วคือการที่เราจะเดินเข้าบ้านไปของใครสักคนหนึ่งอะ จริง ๆ มันบุกรุกนะ
ใช่ใช่
อันนี้คือจริง ๆ ถ้าจะแจ้งความเนี่ย แจ้งความได้หลายข้อหานะครับ
คือถ้าเจ้าของบ้านไม่อนุญาต
ครับ
ก็บุกรุก
บุกรุกนะ
อืม
เนี่ยจริง ๆ คือ อ่า โพสต์คลิปไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วเนี่ย อยากจะให้ลูกสาวเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่ไปแจ้งความ หรืออย่างน้อยลงบันทึกประจำวันไว้หน่อย เพราะว่าภาพเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิด ก็น่าจะเห็นภาพคนร้ายชัดด้วย
ค่ะ
นะครับ
อืมอันตรายอันตรายเชื่อไหมตึกแถวแถวบ้านนะยังกลัวกันเลยอะเวลาไปทำร้านทำผมอย่างเงี้ย
เออ ครับๆเออ
เราจะเข้าไปต้องกดกิ่งถามพี่ทำไมต้องกดกิ่งแล้วเวลาหนูเข้ามาในร้านพี่ปุ๊บทำไมพี่ต้องล็อกเลยอะเขาบอกมันเคยมีคนดุ่มๆเดินเข้ามา
เออๆ ครับ
เราเขาก็ไม่รู้ว่าจะมารับบริจาคหรือมาขายอะไรแต่เขากลัวไว้ก่อน
อ๋อ
เผื่อชีวิตและทรัพย์สินเอาดูสิตอนนี้คนเราต้องใช้ชีวิตแบบ
เออ ๆ ๆ หวาดกลัวอะเออ
ระมัดระวัง ม มากๆเลยค่ะ
นะฮะอ๋อก็อย่างที่บอกนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ลูกสาวก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปลงบันทึกประจำวันหรือว่าแจ้งความไว้หน่อยก็ได้เพราะว่าเราก็มีหลักฐานอยู่นะฮะอ่ะปิดท้ายด้วยเบรกนี้นะฮะเรื่องน่ารักน่ารักบ้างดีกว่านะฮะเพราะว่าโอ้โหหนักๆกันมาเยอะนะครับผมเป็นเรื่องราวน่ารักบนท้องถนนคุณผู้ชมครับเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์นะฮะน้ำใจงามนะครับเห็นคุณยายเนี่ยกำลังข้ามถนนก็เลยรีบพุ่งตัวไปช่วยคุณยายเลยซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักเห็นและใจฟูมากนี่
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใช้ TikTok รายนี้นะฮะเขาโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์คลิปน่ารักประทับใจจากกล้องหน้ารถยนต์ของตัวเองนะฮะเป็นเรื่องราวดีๆที่ได้เจอขณะที่ขับรถอยู่บนถนนเส้นหนึ่งนะฮะระหว่างที่รถติดเนี่ยก็มีคุณย่าคุณยายท่านหนึ่งนะฮะพยายามจะเดินข้ามถนนสี่เลนพอพี่วินจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะที่ขี่รถพ่วงข้างเห็นก็รีบเดินลงจากรถครับแล้วก็ไปช่วยคุณยายเนี่ยพยุงด้วยมือซ้ายมือขวาพี่เขาเนี่ยก็พยายามจะโบกรถให้หยุดนะฮะเพื่อขอทางให้คุณยายเนี่ยเดินข้ามถนนได้สำเร็จนะครับผู้โพสต์เนี่ยเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยเนี่ยมันซึ้งใจใจมันฟูมันเห็นน้ำใจคนไทยบนท้องถนนนะครับก็เลยนำคลิปนี้เนี่ยมาแชร์ให้เห็นนะฮะว่า ประเทศไทยเราเนี่ยยังมีคนมีน้ำใจนะ
ใช่เยอะมากนะ
บนท้องถนนเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะรายงานเรื่องของการจราจรที่มันค่อนข้างจะอันตรายบ้างนะฮะอาจจะมีเรื่องราวหัวร้อนบ้างแต่ก็มีพี่วินจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะหรือว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์น่ารักน่ารักแบบนี้อยู่บนท้องถนนด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งพี่เขาบอกด้วยนะว่าใจฟูเห็นอะไรแบบนี้คุณพี่เนี่ยพี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยลุกแบบไม่ลังเลเลย
อืม
นะฮะแล้วก็บอกเบอร์ด้วยว่าเป็นพี่วินเบอร์หกนะฮะถ้าใครที่ผ่านไปเนี่ยอยู่แถวสะพานลอยโลตัสอำเภอเมืองสมุทรสาครเห็นพี่เสื้อวินเบอร์หกก็ใช้บริการได้นะเพราะว่าพี่วินเขาน่ารักมาก
แต่อยากรู้พี่วินขี่มอเตอร์ไซค์แต่เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอย่างนี้คือเอ้ยถ้าเรามีหลายคนเราเรียกเขานั่งเรานั่งซาเล้งด้านข้างได้อย่างเงี้ยหรอหรือว่าไม่ใช่พี่เขาเราจะขี่กลับบ้าน
เออ หรือเปล่า
จริงๆมอเตอร์ไซค์มันมันมีมันมีพ่วงข้างไม่ได้หรอกมั้งใช่ไหมถ้ารับจ้างอะเนาะ
เออเออใช่ เอออาจจะกลับบ้านไปแล้วไปเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเป็นพ่วงข้างเพื่อไปทำนู่นนี่อ่านะแต่ว่าพอดีว่าเสื้อวินเนี่ยมันยังใส่อยู่อ่า
เออ มาทำจ็อบต่อไป <laughs> ก็ว่ากันไป ใช่ อ่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวคนมีน้ำใจเยอะแยะมากมายก็ปิดท้ายด้วยรอยยิ้มกับคนมีน้ำใจในเบรกนี้กันละกันช่วงหน้ามีเรื่องตัวเลขนะคุณผู้ชมไม่รู้เวลายังทันหรือเปล่าเผื่อเผื่อไปเจอลอตเตอรี่หน้าบ้านขายอยู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับผม ครับ